สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันกับช่อง sos นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดเกมฟรีแบบใน Steam นะฮะ โหลดฟรีไม่พอผมจะแนะนำเป็นเทคนิคการดูว่า อันไหนเป็นเกมดี อันไหนเป็นเกมไม่ดีนะคะ โดยโดยไม่ต้องสนบทวิจารณ์นะคะ อันนี้เขาเข้าไปในเกมฟรีกันนะคะคนคุณกดกดคนขึ้นมาตรงร้านค้าแล้วก็กดคำว่าโดดเด่นนะคะ แล้วก็มามาตรงนี้เลยฮะนี่เพราะว่าเปิดหาตามประเภทนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เกมฟรีนะคะ วิธีการดูแบบง่ายๆแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือต้องต้องมาตรงนี้ฮะนี่ขายดีที่สุดอ่ะนี่ขายดีที่สุดก็จะมีก็จะมีเกมดังๆมากมายอ่ะดู Dota ทู Apex Legends เกมดังมากๆเลยอันนี้ Counter Strike Go Offensive Warframe เกมนี้ดังเหมือนกันนะ แล้วก็มีเกมแบบเออ ก็บางทีก็เป็นเกมส่วนใหญ่เป็นเกม อาร์ พี จี ไม่เกม shooting นะฮะพวกเกมเกมแบบขวนูเนี่ยอันนี้เกมนู้นอย่าอย่าไปหาเล่นนะคะเนี่ยก็จะมีแบบเออ Destiny สอง Team Fortress สอง นี่ผมแนะนำเป็นพิเศษเกมดีจริงๆอัปเดตไม่น้อยชิบหาย ก็ก็เขาเขาจะวัดวัดกันว่าเออใครใครมีคนเล่นมากที่สุดนะคะในในในหมวดหมู่ขายดีที่สุด ผมแนะนำให้ดูตามหมวดหมู่นี้นะ เพราะว่าคนเล่นเยอะมันก็เป็นตัวชี้ไงว่าเกมเขาต้องมีคุณภาพระดับหนึ่งอะไรเป็นเกม World of Warship ใช่ปะ Warship Warship ช่างมันนะฮะ แต่ว่าข้อที่ผมไม่ไม่อยากจะแนะนำก็คือ เอ่อใกล้วางจำหน่ายนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเกมอินดี้นะฮะ แล้วเกมมันอาจจะไม่สนุกก็ได้เนาะเราเนี่ยผมแนะนำให้ให้เข้าเข้าหมุนหมู่นี้นะเพราะว่าเขาเขาน่าจะชี้วัดมาแล้วอ่ะเนาะระดับหนึ่งว่าเกมไหนดีเกมไหนไม่ดีแล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมดูสเปคขั้นต่ำแล้วก็ขั้นสูงด้วยนะฮะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะก็ใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมนะฮะก็ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปอีกเป็นกำลังใจให้ก็กด subscribe ด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจริงๆนะฮะโอเค